ช็อตน้ำอ่ะ
นายน้ำครับ
ชาแล้วเกิดเดี๋ยวฉันฟ้องนายนะ เนี่ย
คุณนายอะไรก่อนครับ
รถไปดูหรือยัง
รถเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดวันนี้นายกลับมานะฉันจะโมโหนะวันนี้ฉันจะกริ้วมากเลยนะ
กิ้วอะไรครับคุณนาย
กริ้วโกธาพิโรธพิไลเพราะว่าได้ข่าวมา
ว่าอะไรครับ
ว่าสามีฉันเนี่ยมันไปติดชะนี อยู่อบจ
หน้ากลมๆใช่ไหมครับ
หน้ากลมๆขาวๆอ่ะจะไปตบมันเหลืออีก10 นาทีฉันจะขับรถไปตบมัน
ได้เลยคุณนายเตรียมมือยังครับ
เตรียมไว้แล้วแต่ต้อง
เดี๋ยวซ้อมไหมคุณนาย
ไม่ต้องยืมมือแกด้วย ฉันต้องยืมมือแกนะโทษ
ได้ครับคุณนาย
เพราะว่าอีหน้ามันกลมมากค่ะตบคนเดียวไม่อยู่ต้องตบหลายๆคนหน้ามันกลมแบบตบทั่วใบหน้ามัน
คุณนายเมื่อคืนนี้เป็นไรเหรอครับ
เมื่อคืนคุณนายดักครับ คุณนายเครียดมาก ไม่คิดว่าจะดักมาก่อนเสียใจสุด
คุณนายเอาน้ำแล้วเอาอย่างอื่นได้ไหมครับ
ๆทิชชู่ด้วยเสียน้ำตาพี่ดอก
คุณนายเอากล้วยไหมครับ
ทำไมคะ
กล้วย
เอาไปทำอะไรคะ
เอาคุณนายกินกล้วย
โอเคเดี๋ยว
ไปโคชาพม่าผ้าโคน
ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วยกัน ฝนแปลวบาง เพื่อนกูโดนทำร้ายอีเต้าสีอีโมงมันทำกูด่ากลับไปช่วยกูด่า
พอ